เอาเป็นไหมทองก็ดีนะชอบ
ได้ครับ เดี๋ยวหญิงเพชรเลือกให้ไหมทองสามอันเลย
ครับผม
โอเคครับ
ว่าสามตา
เดี๋ยวผมจะให้หญิงเพชร
ไม่ เดี๋ยวลุงเขาโอนให้เลย
อืม
หญิงเพชร
อืม
ถ้ามีข้อความอะไรเด้งในธนาคารออมสินหญิงเพชรบอกผมเลยนะ
เราก็ไม่รู้มีแลเด้งหลายคนมากเลย
เอาหญิงเพชรไม่รู้อีก หญิงเพชรไม่รู้อีกคุณพี่เดี๋ยวผมดูเอง โอ้เงินผมจะหมดแล้วด้วยในนี้ สักครู่หนึ่งครับ
และมีเยอะมากเลยแฟรงค์ และเด้งเดี๋ยวก็ลงมาเดี๋ยวก็ลงมาเราก็ไม่รู้ว่าอันใดบ้างเห็นหรือไม่
ไม่คือคุณพี่เขา จะเป็น15เขาจะโอน1500มั้ง เท่าไหร่อะของคุณพี่เท่าไหร่
หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์หรือ
อ๋อ 1550
อ๋อแล้วเมื่อกี้เราเห็นเมื่อกี้นะ และ 1550
อ๋อ โอนแล้วใช่ไหมครับ1550โอเคโอเคครับคุณพี่ขอบคุณมากครับจริงเพจไลฟ์สดต่อคุณพี่ไปดูได้เลยครับ คือเดี๋ยวอีกวันหนึงผมจะส่งให้พรุ่งนี้ผมต้องไปแจกของเด็กๆก่อนครับ ครับคุณพี่อัน ครับ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ ครับครับคุณแม่สวัสดีครับ
หนาวมาก สวัสดี เรามาแล้วเราบอกว่าเราจะมาที่ช่องเราใช่หรือไม่ อ่าแล้วทำไม มิสว่างเลย เอ๊ะสว่างหรือยัง หนาวมากใช่หนาวมากและหนาวจนมือเราเย็นเลยและดูที และดูเถิดพรุ่งนี้เราจะได้ไป ทำบุญกันแล้วพรุ่งนี้จะแจกขนมและน้องๆแล้วพรุ่งนี้แฟรงค์จะต้องนำขนม และน้ำไปแจกเด็กๆ ป้ายุ้ยสวัสดีและสวัสดีป้ายุ้ยสวัสดีและทุกๆคนเลยที่เข้ามาและเพิ่งเข้ามาเข้ามาแล้วอย่าลืมเคาะหน้าจอให้เราสองครานะเราและช่วงนี้อาจจะหายไป เหตุว่าและช่วงนี้จะเพิ่งกลับมาจาก และไปธุระกับแฟรงค์แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะต้องแลไปเป็นเพื่อนแฟรงค์เพื่อนำขนมไปแจกเด็กๆและอีกหนึ่งวันก็จะต้องไป พาแฟรงค์ไปไม่ใช่พาไปแฟรงค์และชวนไปดูน้องๆแข่งบอล ใช่ ก็อาจจะ เห็นเราในการพูดคุยบ้างแต่อาจจะยังไม่ได้ถ่ายคลิปเท่าใดหนาวมากและที่นี่หนาวมาก หนาวมาก หลังจากกลับมาก็น่าจะไปทำสมาธิต่อ แล้วก็ แล้วค่อยถ่ายคลิป ลำปาง ลำปาง น่าจะ ไม่รู้จัก หนาว ใช่ที่นี่หนาวมากและหนาวจนมือเย็นมากๆ มือแลเย็นมากๆเนี่ย และมือเราเย็นมากๆเลย และดูแลสุขภาพอะไรกันด้วย พี่ผู้นี้แลหน้าคุ้นๆ และเหมือน และติดตามมานาน พี่ผู้นี้ ที่แลบอกว่า นั่งตาก นั่งตากยังไงเราแลคุ้นๆหน้าและพี่เขาจัง เข้ามาแล้วขอหน้าจอให้เราด้วยนะ เข้ามาแล้วขอหน้าจอให้เราด้วย พออีพีไม่ ดาพี่ดา พี่ดาและสวัสดี พี่ดาและสวัสดี ที่นู่นหนาวหรือไม่ บ้านพี่ดาหนาวหรือไม่ บ้านพี่ดาหนาวหรือไม่ ที่นี่หนาวมาก และทุกคนนั่งผิงไฟกันอยู่ตรงนู้นเต็มเลย นั่งกันอยู่ตรงนู้นเต็มเลย นั่งในบ้านก็อุ่นนะ แต่ก็ น่าและเบื่อ และเบื่อก็จะนั่งออกมาข้างนอกกัน เพื่อพูดคุย แต่เราไม่ค่อยชอบและนั่งผิงไฟ เหตุว่า มีควัน มีควันและโดนเสื้อใช่หรือไม่ก็จักและมีกลิ่นและควันก็ไม่ค่อยชอบเท่าใด หากกลิ่นควันและเข้าไปบนที่นอนก็ยิ่งจักไม่ค่อยชอบเท่าใด เราไม่ค่อยชอบ นั่งผิงไฟกันหรือไม่ ทุกคนนั่งผิงไฟกันหรือไม่ หากจะไปเล่นน้ำและตอนนี้คงจะแข็ง กันน่าดู เหตุว่าน้ำที่นี่เย็นมาก และขนาดอาบน้ำยังจะต้องและต้มน้ำอาบเลย หนาว หนาว เดี๋ยวนะ และตอนเช้าใช่หรือไม่เป่ายังไง มีและควันออกมาด้วยนะ ประหลาดมาก และประหลาดมาก ทุกคนแลดูแลเขาเรียกว่ายังไง แลสุขภาพด้วย หน้าหนาวอาจจะทำให้มิสบายได้ มิสบายได้แลเหมือนกัน หนาว หนาวมาก ดียังดีและเสื้อพี่แป๋วให้มา เราจะใส่แต่อันและอันเดิมๆเพื่อที่จะให้ มิเก่า เราไม่อยากให้ตัวอื่นเก่า ฮอนอว่าหนาวหรือ ที่นี่หรือ ที่บ้านแฟงหนาวมาก บ้านแฟงหนาว แต่กลางวัน ก็ไม่ค่อยหนาวเท่าใดนะ กลางวันร้อน แต่กลางคืนหนาว หนาวมาก 5 เม็ดตึป้ายุ้ย5 เม็ดตึ ได้ได้เดี๋ยวจะบอกอ๋อแล้วแสดงว่าป้ายุ้ยต้องไปดูแฟงมาแน่เลย จะต้องไปดูแฟงมาแน่เลยป้ายุ้ยรอและเราขอให้คุณลุงหายไวๆและป้ายุ้ยดูแลตัวเองด้วยเดี๋ยวหากล้มป่วยไปอีกคนจะ ยุ่ง ขอให้คุณลุงและหายป่วยไวๆขอให้สุขภาพแข็งแรงและขอให้ป้ายุ้ย มีและ กำลังที่ มากขึ้นมากขึ้น เพื่อที่จะได้ดูแลคุณลุงได้เราก็จะ และเผื่อแผ่ไปถึงป้ายุ้ยและคุณลุงด้วย เคาะหน้าจอให้เราด้วยนะเข้ามาแล้วเคาะหน้าจอให้เราด้วย หากอยากรู้อันใดสิ่งใดก็ถามเราได้เลย ถามเราได้แล้ววันนี้เราจะตอบ เราจะตอบ เราก็ตอบแล้วทุกคำถามนะแต่อาจจะอ่านมิทันบ้างอะไรบ้างจะต้องขออภัย จะต้องขออภัยหากและอ่านไม่ทันหากทำเยี่ยงนู้นเยี่ยงนี้ไม่ทัน พรุ่งนี้หากไม่มีเพลงอะไรในงานวันเด็กเดี๋ยวเราจะถ่ายมาให้ดูแต่ก็ ทุกคราที่ไปก็จะมีงานมีเพลงทั้งหมดหากเป็นเสียงเพลงเมื่อใดก็จะ ถ่ายลงไม่ได้หากถ่ายลงจะอาจจะไม่ได้เจอเราอีกเลย <chuckles> และช่องเราไปแล้วและช่องเราไปแล้ว <sighs> หนาวมาก เดี๋ยวครบแล100เมื่อใดค่อยแลคุยแล้วกันว่า แก้วขนเหล็กเหลือเท่าใด แต่วันนี้เราเอานำมาให้ผู้ที่งบน้อยแล้วกันงบไม่ถึงแล5แล5ใบแดงไม่ถึงไม่ถึง อ้อ หากรวมส่งก็น่าจะถึง สวัสดีผู้ที่เข้ามาใหม่ด้วยผู้ที่เข้ามาใหม่และสวัสดี หากผู้ใด แลรำคาญก็ และกดทิ้งไปแล้วกัน มาพร้อม เราไม่รอแล้วเดี๋ยวจะอีกประเดี๋ยวจะ ต้องและเข้านอนพรุ่งนี้จะต้องตื่นเช้าและมากๆจะต้องไปนำขนมมาเพื่อที่จะแจกและเด็กๆตอน9โมงผู้ที่สั่งกำไลเขียวและเมื่อวานเราขอขอบคุณและมากๆเงินและหนึ่งส่วนเราแบ่งไปทำบุญแล้วขอให้ทุกคน ได้รับและอนุโมทนาบุญกันด้วย พรุ่งนี้จะมีแจกขนมและน้ำเด็กๆที่และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กพรุ่งนี้วันเด็กใช่หรือไม่ใช่หรือไม่ เราก็ไม่รู้เข้ามาแล้วอย่าลืมเคาะหน้าจอให้เราด้วยนะมา แก้วขนเหล็กอันเล็ก แต่เราไม่ได้เลี่ยมกรอบให้นะ แฟงไม่ได้เลี่ยมกรอบให้ เราขออภัยที่มิอาจให้เลือก เหตุว่าหากให้เลือกใช่หรือไม่ เดี๋ยวจะตอบไม่ทัน เดี๋ยวจะตอบไม่ทัน จักเป็นอันเล็กเยี่ยงนี้ จักเป็นอันเล็กเยี่ยงนี้ ก็มีเล็กมากนะ ก็มีเล็กมาก และเท่านิ้วโป้งเรา และเท่านิ้วโป้งเรา เห็นหรือไม่ เท่านิ้วโป้งเราเลย นี่ และเล็กใหญ่และปนปนกันไป ปนปนกันไป ปนปนกันไป โอ้ นี่ และ1เม็ด 499 499 และ1เม็ด แก้วขนเหล็ก อันเล็ก 499 นี่ หากผู้ใดรับและพิมพ์ชื่อพร้อมตัวเลขได้เลยนะ 499 เหลือไม่เยอะแล้ว เห็นว่าไปปล่อยที่ช่องแฟงมา ก็เราไม่รู้ว่าจะมีผู้บูชาไปเยอะขนาดนั้น อาจจะเหลือน้อย หากผู้ใดรับและพิมพ์ชื่อพร้อมตัวเลขได้เลยนะ 499 กออือดอเกิด พฤหัส วันพฤหัสและเป็นวันดีนะ และเป็นวันดีหาก และเป็นวันดี และเป็นวันครู แต่จะชอบช่วยเหลือผู้อื่น แต่ก็จะโดน เหมือน และเอาเปรียบอยู่ตลอดเวลา โอ้ ไม่พูดเรื่องนี้ และไม่พูดเรื่องนี้ เดี๋ยวหากเราพูดเดี๋ยวจะมีคนมาให้เราแลดูดวงอีก และเราดูดวงหรือบอกตัวเลขผู้ใดใช่หรือไม่ เราจะป่วยแลตลอดเลย เราเลยไม่พูดเท่าใด ต้องขออภัย หากผู้ใดสังเกต เราและเคยบอกไปใช่หรือไม่ และเราก็ป่วยตลอด และครานั้นบอกแฟงถูกเราและป่วยเป็นอาทิตย์อาทิตย์เลย พี่ผู้นี้แคปและกดหนึ่ง พี่ผู้นี้แคปและกดหนึ่ง แคปและกดหนึ่ง เดี๋ยวเราก็ปั้นเขียวให้ แคปและกดหนึ่ง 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 ค้าขายป้องกันภูตผีปีศาจ ช่วยได้หมด นำโชคเด่นเรื่องการเสี่ยงดวง ท่านปู่เราปลุกเสกแล้ว นี่ 499 499 499 นี่ 499 499 และสวยทุกอัน พี่ผู้ที่พิมพ์ 499 แคปและกดหนึ่งทักบ้านเขียวได้เลยนะ แคปและกดหนึ่งทักบ้านเขียวได้เลย นี่ 499เป็นและของแท้จากบ้านเรา นี่ แคปและกดหนึ่งแคปและกดหนึ่งแคปและกดหนึ่ง ผู้ใดแคปและกดหนึ่ง และรีบทักเข้าไปในบ้านนี้นะและที่นี่นะ และสแกนเข้าไปและเปิดอันนี้และสแกนเข้าไปเดี๋ยวจะไม่ทันกันอันเล็กและมีน้อย499แคปและกดหนึ่งแคปและกดหนึ่งให้เราด้วยนะเราจะได้รู้ เราจะได้รู้และเงินส่วนหนึ่งแบ่งไปทำบุญวันเด็กด้วยและแบ่งไปทำเงินวันเด็กด้วย499 บาท แคปและกดหนึ่งแคปและกดหนึ่งทักบ้านเขียวได้เลย สวยทุกอันและสวยทุกอัน เอออุ๊ย อืม สวยมากงามมาก และงามทุกอันเลย และงามทุกอันเลย หากผู้ใดสนใจ ทักบ้านเขียวได้เลยนะทักบ้านเขียวได้เลยอาจจะมาดูแลพรุ่งนี้แต่พรุ่งนี้เราไม่แน่ใจจะเหลือหรือไม่แลลองทักเข้ามาดูนะ แต่อาจจะตอบช้าพรุ่งนี้จะตอบช้าและช้ามากเหตุว่าพรุ่งนี้จะต้องไปแจกของเด็กๆกัน และบางคนถามทำไมแจกของจึงมิค่อยแลถ่ายรูปและถ่ายคลิปลงและการทำบุญเราไม่อยากให้เห็นว่าเป็นการแลทำบุญเอาหน้า พอจะเข้าใจเราหรือไม่ เราไม่อยากให้แฟรงค์ ถ่ายและรูปเราลง เหตุว่าเราไม่อยากจะรู้สึกว่าแลทำบุญเอาหน้าแค่บอกบุญ แต่ก็คงไม่มีใครที่จะ บอกว่าทำบุญแต่มิทำ เยี่ยงนั้นไม่ดีบาปบาปเป็นแน่ หก หรืออ่ะแคปและกดหนึ่งแคปและกดหนึ่งผู้ที่บูชา6เม็ดแคปและกดหนึ่งทักบ้านเขียวไปเลยนะและรบกวนทักมาตอนนี้ก็ได้เดี๋ยว หากหมดเดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวจะบอก เดี๋ยวจะบอก จองอจองสออามอสาม แฟง แฟงและอ่านให้เราทีเราตอบมิทัน นี่นะเข้าบ้านเขียวได้เลยเข้าบ้านเขียวได้เลย
อะไรพี่เดี๋ยวติดบัตรเลย
และเต็มเลยเราอ่านไม่ทันแล้วน้องใหม่
เป็นบัตรเดี๋ยวพี่ไม่ใช่มีอัน
เป็นหวัดอีกแล้วที่
ใช่พี่เดี๋ยวติดบัตร
งั้น งั้นอย่าและอย่าใกล้เราเท่าใด เดี๋ยวเรา
แล้วก็เอาสัตว์อีกขึ้นหนึ่ง
ได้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  มิอยากจะ
แล้วน้องวันเดี๋ยวเอาสัตว์ส่งปั๊บเลย
ไม่สบาย หาก มิสบายแล้วและไปหาหมอยากมาก เหตุว่าเรายังไม่ค่อยมีบัตร เราจะต้องไปหาหมอและยากมาก มิได้รังเกียจน้องเขานะแต่ และหาหมอยาก
ของชูไม่นานแล้วชูไม่นาน
ทักบ้านเขียวได้เลยและทักบ้านเขียวได้เลยอ่ะบ้านเขียว499 บาท499 บาท499 บาท อืม499 บาท
ไปเลยนะครับ
ได้ เย็นมากเย็นมากเลยน้องใหม่แล้วเสื้อไปที่ใดที่เราให้ไป
อ๋อ
หาย
แควนอยู่ครับเห็นขึ้นยิ้มมันยิ้มมา ก็เห็นแต่ภาพปั๊บพี่ไม่ได้ใส่เลยพี่ แบบนี้ได้
เราก็ไม่มีให้แล้ว
พี่ดอดบ้านเขียวนะ
ได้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 ทักบ้านเขียวได้เลยเดี๋ยวอาจจะตอบช้าหน่อยเดี๋ยวแฟนเขามาตอบเดี๋ยวแฟนเขามาตอบ
พี่น่ารักมากๆเลยค่ะ
อ๋อแล้วขอบคุณแล้วขอบคุณ
พี่จองตามอันอยู่ครับ
และได้และได้ทักเข้าบ้านเขียวได้เลย และจองกี่อันทักบ้านเขียวได้เลยหากทักก่อนก็จะได้ก่อนหากหมดแล้วก็จะ หมด และอันเล็กหมด
ยิงเพชรที่เข้าบูชาหกเพชรนะคะ
และได้และได้ทักบ้านเขียวได้เลยทักบ้านเขียวได้เลย
ทำไมเป็นคะโอนได้ไหมคะยิงเพชรทำไม่เป็น
ฮะ
โอนได้ไหมคะยิงเพชร
โอนหรือโอนจะต้องบอกพี่แฟงจะต้องบอกพี่แฟง
ใช่ครับผม พี่โทรได้ไหมยิงเพชร
โทรหรือ จะต้องโทรหาแฟงโทรหาเราไม่ได้
ใช่ไหมพี่
เรา เราคุย ไม่ถูก
ถ้ายิงเพชรพี่ก็ได้บอกว่าคืออะไรคะ
แก้วขนเหล็กแก้วขนเหล็กอะ แก้วขนเหล็ก
แก้วคนเหล็กนะพี่พี่แก้วคนเหล็กนะครับ
499 บาท
พี่คนนี้บอกว่าอิจฉาแฟนพี่หรือได้แฟนน่ารักมาก
ยังไม่มีเลยและยังไม่มีแฟนเลย แฟนที่คู่รักใช่หรือไม่น้องใหม่
ใช่แล้วครับผม
ยังไม่มียังไม่มี แฟงเป็นเพื่อน
เมื่อกี้พี่บอกว่าหญิงเพชรอยากนั่งตัก น้ำค้างนะคะเดี๋ยวจะไม่สบาย
พี่มนทิตาใช่หรือไม่น้องใหม่
ใช่ครับผม
ใช่หรือไม่
ใช่ครับ
เราจำหน้าพี่เขาได้และหายไปเลยเป็นเยี่ยงไรบ้างพี่มนทิตาและสบายดีหรือไม่
ป้าบีฟังหญิงเพชรอยู่ครับ
สวัสดี สวัสดี อ้อและเรา จะบอกอีกเรื่องหนึ่งพี่ดูและเมื่อกี้หากผู้ใดไม่ใช่ มิได้เข้าไปในไลฟ์แฟงและเมื่อกี้ใช่หรือไม่และเมื่อกี้พี่ดูเขานำเขี้ยวหมูป่ามาแบ่งปัน
เออพี่จะบอกว่ายังไม่แน่ชัดว่าใช่เขี้ยวหรือเปล่านะครับ
เนาะ
คือได้มาจากอาจารย์นะครับ
แต่เขาบอกว่าดีใช่หรือไม่ใช่แต่เห็นบอกเราจากที่ฟังและบอกว่าดีแล้วก็
ต้องดูอีกทีใช่ไหม
ต้องดูอีกทีหรือแต่เขาบอกแลดีมากเห็นว่าแลโดน
ใช่ครับผม
อีก็มีเข้าและเหลืออาจารย์เขาผู้เดียวเมื่อกี้เรานั่งฟังอยู่นะ
อ๋อ อันนั้นความเชื่อส่วนบุคคลครับหญิงเพชรใช่ครับผม
แต่เราเชื่อนะมิเช่นนั้นเขาอาจารย์คงมิ ไม่นำกลับมาให้พี่ดู <chuckles> พี่ดูได้ยินจะโกรธหรือไม่
ทักไปแล้วค่ะยังไม่มีใครอ่านจ้า
ป้าเดียวเดี๋ยวแฟงอ่านเดี๋ยวแฟงอ่านเดี๋ยวแฟงอ่านป้าเดียวนะรอใจเย็นๆกันนะเดี๋ยวจะได้แลได้แน่นอนเราจะพยายามให้ทุกคน
ครับผม
แลได้เป็นแน่นอน
พี่ให้กำลังใจหนูหน่อยหนูจะไปแข่งร้องเพลงแล้ว
ขอให้และประสบและความสำเร็จอย่างที่หวังหากและพ่ายและแพ้ไปก็ไม่ต้องเสียใจและฝึกฝนและตั้งใจใหม่ ทุกอย่างและเริ่มใหม่ได้เสมอ แต่เยี่ยงใดเราว่าทำได้เป็นแน่นอนขอให้สู้ๆ
ใช่ครับผม
อ้าว499นะ499นี่และ ขออภัยไม่ใช่แร่เหล็กไหลแก้วขนเหล็ก และเรียกผิดและเรียกผิด แก้วขนเหล็ก499บาท499บาท
สวัสดีหญิงเพชร
สวัสดีนี่เดี๋ยวเราพูดสวัสดีมากเดี๋ยวผู้นั้นจะต้องเข้ามาที่น้องพิมพ์ชอบไปตอบใช่หรือไม่แล้วพูดเขาบอกว่าพูดสวัสดีอีกแล้วน้องพิมพ์ก็ไปว่าเขา
ใช่
<chuckles> เดี๋ยวโดนน้องพิมพ์ว่าไม่รู้นะ
ใช่ครับผม
น่าจะดูอยู่น่าจะดูอยู่
น้องเลยบอกขอบคุณค่ะที่หนูไม่เคยมีใครให้กำลังใจหนูเท่าพี่มาก่อนเลยขอบคุณมากๆครับ
และยินดีเรายินดีและให้กำลังใจอยู่เสมอน้องๆในบ้านก็จะให้กำลังใจแล
ใช่ครับผม
อ่า หนูและเช่นกัน
ใช่นะ
ส
ขอใหู้ประสบความสำเร็จนะครับพี่ๆ
้ๆใช่
นี่นะน้อง
น้องใหม่และยิ้มหวานให้หนึ่งที <laughs> น้องใหม่และยิ้มหวานให้น้องแล้วหนึ่งที <chuckles> แต่อาจจะมีค่าส่งนะค่าเดินทาง40บาทและค่าเดินทาง 40บาท
ใช่พี่ รวมทั้งหมดก็น่าจะ539นะ
ใช่ๆๆ539และรวมส่งและรวมส่งนี่ทักบ้านเขียวได้เลยนะ
ใช่
อุ๊ยแต่ยังไม่ได้ตอบเยอะอาจจะหมดแล้ว
ครับผมพี่สมหวังทำมันเขียวนะครับผม พี่โอนเอานะหญิงเพชร
ได้ๆทักบ้านเขียวเลยบัญชีแฟรงค์จะเป็นออมสิน ออมสินนะแฟรงค์และชื่อนายและวสันต์บางหากเป็นชื่ออื่นมิใช่จะเป็นอีกชื่อหนึ่งที่โอนได้จะเป็นพี่สาวของแฟรงค์คือและบุษยพัฒน์อาคมทน
อืม
จะมีสองชื่อนะเผื่อผู้ใดแต่หากบัญชีอื่นนอกจากสองบัญชีนี้ปลอมนะ ปลอมนะระวังด้วย
ถ้าอยากได้คือถ้าบ้านเขียวนะครับผม
ใช่
ไม่รู้ตอนนี้คือหมดหรือยังนะ
ใช่ๆๆใช่
เห็นจองกันเยอะมากเลย
เดี๋ยวแฟรงค์เขาคงและไล่ตอบ
ใช่เลยพี่ คนท้องบูชาได้ไหมคะ
ได้ๆๆมิได้มีสิ่งอันใดที่ทำให้ เขาเรียกว่ายังไงนะมิมีสิ่งอันใดอันตราย คนท้องและบูชาได้แน่นอน
ใช่แล้วพี่ สวัสดีค่ะหญิงเพชรหญิงเพชรพี่เขาบูชา6 เม็ดนะคะ พี่เขียนไปแล้วในบ้านเขียว
ได้ๆเดี๋ยวแฟรงค์คงไปตอบนะผู้ใดเข้ามาแล้วเคาะหน้าจอให้เราด้วยนะเคาะหน้าจอให้เราด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับผม อย่าลืมเคาะหน้าจอ2ทีนะครับผม
ใช่เคาะหน้าจอไว้แล้วเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วย มีต้อง อะไรนะ แก้วขนเหล็กปลุกเสกแล้วนะและปลุกเสกแล้วโดยท่านปู่แล้ว
ใช่พี่ พี่ที่รอใจะเย็นหน่อยนะครับผมเดี๋ยวไปตอบนะ
ใช่จะต้องใจเย็นๆเดี๋ยวตอบเป็นแน่ตอบเป็นแน่
พี่วันนี้รับสองค่ะ
2แคปและกด1แคปและกด1 แคปและกด1แคปและกด1
ใช่นะพี่ แคปแล้วก็หนึ่งนะพี่นะ
ใช่แคปและกด1ให้เราทีแคปและกด1ให้เราที จากเลือกไม่ได้นะขออภัยเลือกไม่ได้จะเป็นการว่าให้เขาเลือกของเอ๊ยขออภัยให้เขาเลือกเจ้าของเอง
ใช่เลยพี่
เราจะเป็นผู้หยิบเยี่ยงนี้แล้วก็จะส่งไปให้น้องๆใส่กล่องแพ็กและส่งให้ จะต้องขออภัยที่เลือกไม่ได้หากให้เลือกเราคงจะต้อง ขออภัยแฟรงค์คงจะต้องและตอบข้อความทั้งวันและทั้งคืนเลยกว่าจะให้เลือกกว่าจะให้ดู และเป็นการส่งช้าเข้าไปอีก
อ่ะ
บ้านเขียวอะ แคปและกด1
นี่
499 499
แค่4กับ9เองนะพี่นะ
ใช่499บาท
นี่นะพี่มีใครรับเพิ่มเติมไหมพี่
ใช่อีกประเดี๋ยวเราจะลงแล้วนะเราหนาวมากเลย
ใช่ผมเรื่องใช่
เราจะเข้าบ้านแล้ว
ถ้าปีไม่หนาวหนาวตอนปีใหม่ ตามเลย
และหนาวมาข้ามปีหนาวข้ามปี และเมื่อปีใหม่ก็หนาวนะน้องใหม่เราไปเดินเล่นตรงนู้นหนาวมาก
ใช่พี่
นี่นะบ้านเขียวบ้านเขียวมางั้นเราไปละเราไปละเราจะไปหาแลมาม่ากิน และแก้หนาว กินมาม่ายามหนาวเยี่ยงนี้เลย เยี่ยงนี้เลย
ไม่เล็กสุดเท่าไหร่คะ
499 เท่ากันและ4เท่า99เท่ากันหมดเลยและ499บาทเท่ากันหมดเลย
เท่ากันหมดเลยนะพี่นะ
ใช่และราคาเท่ากันหมดเลย อย่าเพิ่งหนีหายเราไปไหนนะเดี๋ยวจะลงคลิปแต่ขอไปเที่ยวก่อนและช่วงปีใหม่เราก็ไม่ได้ไปเที่ยวที่ใดเลยและปีนี้ก็ และปีที่แล้วก็ไม่ได้ไปเที่ยวและปีนี้ต้นปีแฟรงค์เลยพาไปนู่นและไปนี่
สวัสดีหญิงเพชรโอนเรียบร้อยแล้วค่ะ2 ชิ้น
เราขอบคุณเราขอบคุณขอให้
พี่นี่ พี่นี่บูชาเท่าไหร่
เรารับนะ อ่า499บาท499 บาทอะ
ใช่เลยพี่ 4กับ9นะพี่4กับ9นะครับผม
499 499 499
หญิงเพชรจอง1ชิ้นได้ไหม
ได้จองแล้วเข้าบ้านเขียวเลยเข้าบ้านเขียวเลยทักเข้าบ้านเขียวดีกว่าและทักเข้าบ้านเขียวไปหาแฟรงค์บอกจองอ่ะนี่
นี่นะพี่แค่บ้านถ้าบ้านเขียวนะพี่นะ
ใช่แคปและสแกนเข้าบ้านเขียวได้เลย แคปและสแกนเข้าบ้านเขียวได้เลยนะ วันนี้เราไปแล้วนะเราหนาวแล้วเดี๋ยวเราจะไปกินมาม่าแล้วพรุ่งนี้ขอให้ อ๋อไม่ใช่พรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะไปแจกขนมน้องๆกัน
เต็ม
ขอให้ผู้ที่บูชาสิ่งของมาวันนี้และพรุ่งนี้และได้บุญไปร่วมๆกันนะวันนี้เราไปแล้วขอขอบคุณและทุกๆคนมากเลยที่เข้ามาและดูเรา อาจจะชอบหรือไม่ชอบก็จะต้องขออภัยด้วยและต้องขอขอบคุณมากที่เข้ามาดู เรา วันนี้เราไปแล้วนะเราไปแล้วบ๊ายบาย
ไปนะครับผมพี่ ถ้ามันเขียวนะครับ
ทักบ้านเขียวได้เลยนะบ้านเขียวบ้านเขียว499